ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมนะครับ Lambo ที วี นะครับ วันนี้ จี เอ็ม ได้มีการทักแชทมานะครับ เขาบอกว่าฉลองครบรอบ สองร้อย ปี ลงทะเบียนเพื่อรับรางวัล และมันก็ยังฉลองครบ สองร้อย ปีกับอัปเดตแผนที่ใหม่ คือแผนที่ถ้ำน้ำแข็งนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ดูกันนะครับว่า อืม เป็นยังไง อันอะไรจะใหม่นะครับ อ่า ขอดูรายตั้งครับ เพื่อความละเอียด เอานะครับ ตอนนี้ก็ละเอียดแล้วครับ เห็นชัดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เช็คเลย แล้วก็เอายิ่งเล่นยิ่งสนุกนะครับ กดเข้าไป ไม่ต้องสนใจเสียงอะไรข้างนอกครับ สนใจแค่เสียงผมก็พอนะครับ นี่ครับ นี่คือภาพฉลองนะครับ นี่ครับ จุดลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับของรางวัล แต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ ให้กดลงไปที่ตัวสี เหลืองๆครับ ตรงนี้ครับ ตรงกลางรูปเลย กดเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ ลงทะเบียน รอแป๊บหนึ่งเพราะเน็ตผมช้านะครับ ขนาดแม่ง Wi-Fi นี่เนี่ย ให้คุณกดที่การสำรวจนะครับ แต่ของผมสำรวจเรียบร้อย ให้คุณกดเข้าไปปุ๊บ ให้คุณเลื่อนขึ้น จากนั้นก็กดเข้าว่า yes แล้วก็กด ฝังลูกศรนะครับ เอาละครับ เรามาชมอะไรกันต่อครับ นี่ครับ นี่คือการล็อกอินหรือว่า เข้าเกมรายวันนะครับ วันแรกแม่งฟาดไปห้าสิบเพชรเลยครับ มันบอกว่ารวมทั้งหมดทั้งปวงนี่ สองพัน เพชรนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงไม่จะเป็นเครื่องราง ที่เครื่องราง อะไรนี่ นานาพวกนี้ สี่ห้าอย่าง สิบอย่างพวกนี้ที่อยู่ในรูปนี้ รวมทั้งหมด ทั้งสิ้น สองพัน เพชร นะครับ อันแรกอ่ะ ดูเอาครับ ให้เวลาดู สามวินาทีครับ ถ้าใครไม่ทันก็สต็อปดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ไปเลย นับไวหรือเปล่าเนี่ย นี่คือตัวละครมาใหม่นะครับ ที่จะมากับแผนที่นะครับ นี่เป็นตัวเหี้ยอะไรวะ อะไรวะ มีทั้งไก่วะ โอ้ ประสาทจะแตก นะครับ สำหรับการอัปเดตแผนที่ใหม่นะครับ เพราะว่าวันแรกมันก็เขียนว่าให้ห้าสิบเพชรก็คือ เดือนเจ็ดวันที่ยี่สิบสองนะครับ สงสัยแผนที่ก็คงจะมาวันที่ยี่สิบสองนะครับ เดือนเจ็ดนะครับ สำหรับผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องทำคลิปใหม่อีกเยอะเลยนะครับ ว่าใครสำหรับใครที่ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้รู้เพื่อให้รู้ทั่วหน้ากันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ